วิธีที่3คือปรับสมดุลธาตุดินน้ำลมไฟนี้ก็หมอให้หลักไปแล้วเนาะว่าดินต้องคลายไม่แข็งไม่ตึงลมเคลื่อน ไฟอุ่นกระจายไม่ร้อนไม่เย็นกันไปแล้วก็น้ำชุ่มชื้นไหลเวียน ซึ่งอันเนี้ยถ้าปรึกษาแพทย์ก็จะมีสมุนไพรมีหัตถการต่างๆมีคำแนะนำเฉพาะบุคคลแล้วก็ดูแบบองค์รวมมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะขึ้นจอให้นะคือวิธีการ9วิธีสมดุลดีภูมิคุ้มกันผ่านวิกฤตโควิด-19 นะครับ ก็อันนี้หมออาจจะพูดเร็วหน่อยแต่ว่าใครที่อยากทราบรายละเอียดไปดูใน เพจนะสมดุลได้ นะครับคือ ก็เราควรจะป้องกันง่ายๆนี่คือน่าจะทุกคนรู้เป็นพื้นฐานนะครับคือใช้ช้อนของตนเองแล้วก็กินอาหารขณะกำลังร้อนเหมือนกับพยายามแยกตอนนี้ถ้าเปิดเมืองแล้วก็อาจจะพยายามแบบ ระวังไว้นะครับแล้วก็ล้างมือเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงสวมหน้ากากอนามัยที่จำเป็นข้อ2นี้รู้อยู่แล้ว วิธีที่3คือปรับสมดุลธาตุดินน้ำลมไฟนี้ก็หมอให้หลักไปแล้วเนาะว่าดินต้องคลายไม่แข็งไม่ตึงลมเคลื่อน ไฟอุ่นกระจายไม่ร้อนไม่เย็นกันไปแล้วก็น้ำชุ่มชื้นไหลเวียน ซึ่งอันเนี้ยถ้าปรึกษาแพทย์ก็จะมีสมุนไพรมีหัตถการต่างๆมีคำแนะนำเฉพาะบุคคลแล้วก็ดูแบบองค์รวมมากขึ้นนะครับ หรือว่าวิธีที่4คือกินรสเผ็ดร้อน เปรี้ยวหวานหรือผักผลไม้ฉ่ำน้ำจิบน้ำบ่อยๆขึ้นคือนี่ก็เป็นการเติมด้วยอาหารด้วยครับ เผ็ดร้อนคือกระตุ้นให้ลมเคลื่อน หรืออบสมุนไพรก็ได้นะครับแล้วก็เปรี้ยวหวานฉ่ำน้ำเนี่ยคือทำให้น้ำมันชุ่มชื้น มะนาว มายมมะปรางตัวที่มันเปรี้ยวๆฉ่ำๆหรือว่าพวกผลไม้เนาะตระกูลแบบ เสาวรสมะเฟืองเบอร์รี่จริงๆพวกนี้ก็ถ้าเราเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ก็คือมีวิตามินซีสูงด้วยมะขามป้อมเห็นไหม มีทั้งวิตามินซีสูงด้วยแล้วก็ช่วยทำให้น้ำชุ่มชื้นมันก็ลดการติดเชื้อหรือทำให้ กระตุ้นภูมิคุ้มกันในเรื่องไปอันนี้วิทยาศาสตร์ก็รองรับนะครับหลายตัวคือนอกจาก ป้องกันเชื้อได้แล้วก็กระตุ้นภูมิได้เนี่ยยังทำให้เราแข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็จิบน้ำบ่อยๆกันนี้ก็เป็นธรรมดานะหมอพูดไปก็ในจิบน้ำไปนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือ ดูแลตนเองด้วยยาตำรับสมุนไพรนะ ถ้าเรารู้จักนะครับอย่างตีผลาที่บอกนะก็มีมะขามป้อม มี สมอพิเภกสมอไทยอันนี้ก็เป็นสูตรที่รู้จักกันมานานยาวนานมากนะครับมีมะแว้ง มีขิงขิงพลูคาวมะรุมเนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยเสริมภูมิกระตุ้นภูมิอยู่แล้วนะครับมีหนุมานประสานกายบางตัวเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแต่ว่ามันเป็นยาที่ดีแล้วหมอเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอามาใช้ในสูตรยาเนาะเป็นแคปซูลเป็นยาผง บางทีก็กลั่นมาเป็นน้ำสกัดนะครับ แต่จะมีสูตรที่ทำเป็นน้ำมันหอมเนี่ย ก็จะใส่พวกสูตรที่ช่วย แก้ปัญหาเรื่องทางเดินหายใจติดขัดคือเป็นการรักษาด้วยหรือถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดเชื้อก็ป้องกันก็คือทำให้มันโฟลว์ดีขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ใช้การปรับสมดุลด้วยสมุนไพรเนี่ย จะช่วงรักษาก็ดีหรือจะช่วงในการ ฟื้นฟูหลังจากป่วยก็ดีหรือเป็นการป้องกันคือเสริมสร้างภูมิก็ดีเราใช้ได้ทุกช่วงนะครับดังนั้นอย่างที่บอกว่าสมุนไพรมีข้อดีมากนะครับอยากให้ใช้หรือเป็นอาหารก็ดีนะครับ วิธีที่6เนี่ยเรานอนหลับพักผ่อนให้ดีก็คือเป็นการชาร์จไฟให้ดีถ้าให้ดีก็ก่อน4 ทุ่มเนาะเรื่องนี้พูดในไลฟ์บ่อยมากจริงๆมีไลฟ์ครั้งหนึ่งอ่ะพูดถึงเรื่องการนอนหลับให้สมดุลคือการนอนหลับที่ดีแล้วก็มีความสมดุลเนี่ยไลฟ์นี้หมอพูดแบบเฉพาะเลยเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับใครนอนไม่หลับเดี๋ยวไปตามดูได้นะครับ ใครนอนหลับไม่ดีหลับไม่สนิทหรือว่ามีปัญหาเช้ามาเพลียนะครับ วิธีที่7เนี่ยคือการออกกำลังกายมันเหมือนกับรู้อยู่แล้วเนาะแต่ไม่ค่อยได้ทำออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเนี่ยและเหมาะสมเนี่ยหมอให้หลักในการออกกำลังกายง่ายๆนะครับคือ ออกให้มันคลายก็คืออาจจะเป็นการยืดเหยียด warm up cool down คือคลาย2คือออกให้เคลื่อน ผ่อนคลายถึงเคลื่อนคือให้เหนื่อยเนาะให้หมุนเวียนอาจจะเลื่อนลมสูบฉีดมากขึ้นคล้ายๆกับสมุนไพรไหมสมุนไพรคือให้เคลื่อนเผ็ดร้อนอบสมุนไพรประคบหรือกระทั่งแบบกดจุดนวดกดจุดให้เคลื่อนเนี่ยแต่การออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำด้วยตัวเองเพราะมันจะแข็งแรงกว่า ระหว่างทำโดย passive คือ มีหมอช่วยกดจุดช่วยมีการอบสมุนไพรกระตุ้นให้ไหลเวียนกับตัวเองทำเองเนี่ยมันจะแข็งแรงอีกแบบนึงเป็น active นะครับ ก็ออกกำลังกายเคลื่อนอันที่3คือออกกำลังกายให้เกิดความแข็งแรงเขาเรียกว่าให้เหนื่อยหน่อยก็คือแบบอาจจะ weight training หรือเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มให้หัวใจก็แข็งแรงขึ้นแถมกล้ามเนื้อกระดูกหรือว่าตัวธาตุของเราแข็งแรงขึ้นนะครับ โอเคนะ ทีนี้ วิธี9นี่เป็นเรื่องภายในและการดูแลความคิดจิตใจภายในควบคู่กับภายนอกหมายความว่าเนี่ยแหละมุมมองที่เรามีความกังวลความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ที่มันไม่ค่อยสมดุลเนี่ยหรือความกลัวถ้าเราฟังไลฟ์หมอบ่อยๆหมอจะพูดบ่อยๆว่าเรามาจูนความเข้าใจ mindset หรือแม้กระทั่งแบบ เราจะสามารถที่จะ ดูแลทั้งกายและใจไปด้วยกันแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตนะครับ อันนี้ก็ใครมีปัญหาที่เครียดมากกังวลมากหรือมีปัญหาเรื่องแบบ ทั้งความกลัวบ้างบางทีความเศร้าบางทีความโกรธบางทีปัญหาหลากๆต่างๆเนี่ยก็ปรึกษาที่หมอและสมุนได้ก็ช่วยกันดูแลแล้วก็สมุนไพรบางตัว ต้องบอกหลายตัวดีกว่าที่เป็นเครื่องหอมเนี่ยอย่างยาหอมยา ชื่อปรับสมดุลธาตุลมไฟและบำรุงหัวใจเนี่ยก็ปรับอารมณ์ปรับความคิดให้มันผ่อนคลายได้ เหมือนเรามีเครื่องหอมเนาะที่เราแบบดมก็ดีดื่มก็ดีนะครับหรือว่าใช้ไปการทาก็ดีนะครับก็มียาทาบางตัวเนาะที่คลายเส้นขับลมแล้วก็ยังกระตุ้นให้เกิดความผ่อนคลายได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธี9คือเสพสื่ออย่างมีสติ มีจิตสำนึกต่อสังคมอันนี้ก็ไม่ใช่ตัวเองเนาะ ถ้าสังคมง่ายๆคือครอบครัวเราถ้าเราไปสร้างความแบบปั่นป่วนให้กับครอบครัวเรากลัวมากเกินไปเรากังวลหรือเราแบบเอาสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วไปลงกับครอบครัวหรือในองค์กรที่เราอยู่หรือแม้กระทั่งสังคมใหญ่เนี่ย เราตั้งสติเนาะแล้วก็มีอะไรปรึกษาเนี่ยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะหมอนักสมดุลก็ได้หรือคนที่ออกมาให้ความรู้ความเข้าใจในปัจจุบันนะครับก็ฝากไว้เนาะ